สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกะพี่น้องทางสปปลาวรวมถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube ที่กดแชร์กดไลค์กดติดตาม หรือว่าเขามาชมย้อนหลังกะขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบใจหลายๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องสิมาเว้าถึงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นประเด็นนะครับโดนชาวเน็ตนะครับในอาเซียนถล่มยับนะครับ เกี่ยวกับกัมพูชาที่จะเป็นเจ้าภาพซีเกมนี่แหละครับผม ไม่มีความพร้อมแต่อยากเป็นเจ้าภาพนะครับ กัมพูชาเขมรนี่แหละครับพี่น้องครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่ากัมพูชาปีนี้หลายประเทศพูดถึงนะครับ โดยเฉพาะประเทศประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับ พูดถึงว่า ตำหนิกัมพูชานะครับว่าไม่มีเบี้ยเลี้ยงนะครับให้กับกรรมการต่างชาติที่จะไปตัดสินที่กัมพูชานะครับ ไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้ ไม่มีที่พัก ไม่มีรถรับส่งนะครับ กัมพูชาไม่มีความพร้อม ไม่มีอะไรให้กรรมการตัดสินเลยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่า นะครับกัมพูชาก็จะใช้กรรมการของกัมพูชาเองนะครับกีฬาหลายประเภทก็ตัดสินเองนะครับ เอาเจ้าภาพ เป็นทั้งเจ้าภาพเป็นทั้งกรรมการผู้ตัดสินนะครับ ทีนี้มันก็มีคนพูดถึงเยอะในอาเซียนเขาก็บอกว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะโกงนะครับ เป็นเจ้าภาพมันต้องเป็นกลางนะครับ กรรมการตัดสินต้องไม่ใช่เจ้าภาพเอง ต้องมีหลายประเทศมีส่วนร่วมนะครับนี่ก็นี่กัมพูชาเหมือนอยากตัดสินเองหมดทุกอย่างเลยนะครับ อยากมีรายได้นะครับส่อแววที่จะมีการโกงเกิดขึ้นกีฬาหลายประเภทนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวออกมานะ ไม่ว่าจะเป็นลาวนะครับ นักมวยลาวก็ไป ทดลองนะครับ เปิดก่อนที่จะมีการแข่งขันซีเกมนะครับ ก็ไปลอง อต่อยกุนขแมร์ดูนะครับ สุดท้ายก็แพ้นะครับ แพ้แบบค้านสายตานะครับ นักชกลาวก็รู้สึกเสียใจนะครับ กับการตัดสินของกรรมการชาวเขมรนะครับ ปีนี้เหมือนยังไงก็แล้วแต่นะครับ ว่าผมว่าปีนี้ยังไงการตัดสินเนี่ยถ้าไม่มีกรรมการต่างชาติที่เป็นกลาง นะครับ โอกาสโกงมีสูงมาก เพราะกรรมเพราะว่าเจ้าภาพกับเขมรเนี่ยเขาต้องการได้เหรียญทองเยอะที่สุดนะครับ ก็ไม่รู้แหละครับ แต่ว่าลองติดตามดูว่าปีนี้มีดราม่าแน่นอนนะครับ ใครดูซีเกมปีนี้ผมมั่นใจว่าดราม่าตัดสินนี่ค้านสายตาหลายประเทศนะครับ เข้าข้างเขมรนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอากรรมการไม่มีต่างชาติเนาะก็ฮุนเซนบอกว่าไม่มีที่พักให้ ไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้ ไม่มีรถรับส่งนะครับ ทุกอย่างไม่มี แต่อยากเป็นเจ้าภาพนะครับ ตั้งแต่เปิดเป็นเจ้าภาพซีเกมมาไม่ไม่ว่าจะเป็นพูดถึงมัสคอตนะครับ มัสคอตก็เหมือนกัน หลายประเทศก็พูดถึงนะครับโดยเฉพาะอินโดนีเซียเขาก็พูดถึงว่ามัสคอตกัมพูชาที่จะเป็นเจ้าภาพเนี่ยเหมือนก๊อปปี้นะครับ นะครับก๊อปปี้มาจาก อินโดนีเซียนะครับที่เขาเป็นเจ้าภาพเป็นมัสคอตของอินโดนีเซียนะครับ ทีนี้นะครับถ้าถามว่าการตัดสินแบบนี้นะครับ ใครจะยอมรับได้บ้าง อ่า ห้าสิบห้าสิบไม่ต้องพูดถึงนะครับ ออกเจ้าภาพอยู่แล้ว กีฬาทุกชนิดออกเจ้าภาพ เพราะกรรมการต่างชาติไม่มีส่วนร่วมเลย นะครับเป็นเจ้าภาพได้ไงมันน่าอับอายมากเลยนะ นะครับ มวยนี่ยังไงยังไงก็โดนโกงนะครับ มวยโดนโกงแน่นอน โดยเฉพาะกีฬาพื้นบ้านของกัมพูชาของเขมรที่บัญญัติเข้าไปนะครับในซีเกม ยังไงก็โดนโกง มันไม่เหมือนกีฬาในประเทศนะครับกีฬายุโรปอเมริกากีฬาแถว โซนโซนทวีปอื่นเขานะครับมันมีการตัดสินแบบตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็เป็นกลางนะครับ ในอาเซียนเราเนี่ยมันก็มีหลายประเทศที่เป็นเจ้าภาพดีนะครับอย่างเช่นนะครับฟิลิปปินส์ นะครับอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับ ใครอีกนะครับเวียดนามก็พอได้นะครับ ไทยเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเจ้าภาพถือว่าบ่อยนะ ไทยนี่เป็นเจ้าภาพบ่อยมากนะครับแม้แต่ลาวเป็นเจ้าภาพนี่ยังต้องเอาอุปกรณ์จากฝั่งไทยไปช่วยนะครับ ไม่ว่าการจัดซีเกมลาวเป็นซีเกมก่อนเนาะเป็นเจ้าภาพก่อนกัมพูชานะครับ เมื่อก่อนก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดอะไรต่างๆนะครับ ลาวเป็นเจ้าภาพก็ยังขอความช่วยเหลือจากฝั่งไทยเลยนะครับเพราะว่าไม่ไม่เคยมีประสบการณ์หรือว่าไม่มี experience นะครับ ตอนที่เป็นเจ้าภาพ ก็ได้เจ้าหน้าที่ไทยไปช่วยตั้งเยอะตั้งแยะนะครับมาปีมานี้ไอ้ที่อะไรนะเวียดนามเวียดนามเขาก็มีประสบการณ์นะครับมานิลานะครับฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพก็ถือว่าดี นะครับ มาเลเซียก็ดีอินโดก็ดีนะครับพอมา กัมพูชามาเขมรนะครับโอ้โหประเด็นดราม่าเยอะมากมายนะฮะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนกติกานะครับ กติกาที่เคยจัดกันที่ประเทศอื่นๆเขาจัดกันนะครับ ก็เอาออกนะครับแล้วเอากติกาใหม่เข้ามานะครับ ทีนี้นักกีฬาแต่ละประเทศมันก็เตรียมตัวลำบากนะครับลำบากคือเวลาที่เราซ้อมมาในกติกานี้นะครับ พอจะไป พอจะถึงวันแข่งนะครับเจ้าภาพก็กลับไปเปลี่ยนกติกานะครับก็ต้องซ้อมใหม่นะครับ ทำไมมันเป็นเจ้าภาพที่มันทำให้ประเทศอื่นหรือว่ามันแตกต่างจากประเทศอื่นมากๆนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่ากัมพูชาหรือเขมรไม่รู้เขาเขาเขาคิดยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายลิขสิทธิ์นะครับก็มีปัญหาตั้งแต่ต้น มีปัญหาตั้งแต่ต้นเลยนะครับประเทศอื่นเขาขาย หนึ่งหมื่น เหรียญ ห้าพัน เหรียญนะครับ กัมพูชามันจะล่อไปตั้ง แปดแสน เหรียญนะครับโอ้โหเขมรยี่สิบแปดล้านบาท ซื้อคุ้มไหมครับ ไม่น่าคุ้มนะครับซื้อยังไงก็ไม่คุ้ม เพราะเขมรก็บอกแล้วว่าไม่ได้ถ่ายทุกประเภทกีฬานะครับจะเน้นแต่กีฬาพื้นบ้านเขมร ยี่สิบแปดล้านมันก็ไม่คุ้ม อ่าตอนแรกก็บอกว่ามีประเทศนู้นซื้อประเทศนี้ซื้อนะครับ ประเทศนั้นซื้อประเทศนี้ซื้อแต่ไทยไม่ซื้อนะครับปกติไทยไม่ได้มีปัญหานะครับทุกคน อ่าเงินแค่นี้ประเทศไทยถือว่าไม่เยอะนะครับอ่ากสทช.ก็เขาซื้อได้ที่ประเทศไทยนะครับ ปัญหาว่ามันมีปัญหาเรื่องกุนขแมร์กับมวยไทยมาตั้งแต่ต้นไง มันก็เลยมีประเด็นไม่ค่อยอยากซื้อเขาไม่ซื้อไง เขาไม่หมดอารมณ์ดูเอาง่ายๆคือเขมรเป็นเจ้าภาพหมดอารมณ์ดูเลย อ่ะผมเนี่ยคนหนึ่งแหละครับ ผมคนหนึ่งที่จะไม่ดูเลยนะครับ จัดกีฬาประเภทกีฬาตะกร้อก็แล้วแต่ฟุตบอลก็แล้วแต่นะครับผมจะไม่ดูเลย เพราะผมเห็นความไม่พร้อมของเจ้าภาพเขมรนะครับ กีฬาที่เคยเหรียญเหรียญทองนะครับที่เคยจัดประเภทเหรียญทองใช่ไหมครับเซปักตะกร้ออย่างเงี้ยนะครับมีกี่เหรียญทอง อ่าฟุตบอลมีกี่เหรียญทองนะครับเทควันโดแบดมินตันนะครับ กีฬาที่เขมรไม่ถนัดหรือไม่พัฒนาหรือไม่รู้จัก นะครับ กลับตัดออกไปนะครับ ให้เหรียญทองนี่ลดลงนะครับเอาเหรียญทองไปใส่กีฬาที่ตัวเองถนัด นะครับเพื่ออยากได้เหรียญทองเยอะขึ้น นะครับอันนี้คือความคิดของเขมรไง นะครับความคิดของเขมรคิดได้แค่นี้ อ่ากีฬาประเภทไหนที่ประเทศอาเซียนทุกประเทศสิบประเทศสมาชิกอาเซียนเอ่อ สมาชิกอาเซียนมีสิบประเทศนะพี่น้องครับ กีฬาประเภทไหนที่เขาไม่ถนัดเล่น นะครับ เขาไม่ได้รับการยอมรับในสิบประเทศสมาชิกอาเซียนไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้รับการยอมรับ แต่ตัวเองถนัดอยู่คนเดียวนะครับ กุนขแมร์ เปลี่ยนกติกาเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่แล้วใครเขาจะไปซ้อมทัน นะครับ มันไม่ใช่กีมันมันไม่ใช่ซีเกมนะครับที่กัมพูชามันซีโกงนะครับคือมันตั้งใจที่จะโกงอยู่แล้ว ผมบอกเลยนะครับว่านักมวยลาวเนี่ยอย่าว่าแต่นักมวยลาวเลยครับนักมวยไทยก็เหมือนกัน ไปต่อยที่เขมรเนี่ยจับตาดูเลย ยังไงก็ค้านสายตา อ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับฟุตบอลก็เหมือนกันค้านสายตาบอกล่วงหน้าเลยนะครับ จบซีเกมนี่ประเด็นนี้ก็จะร้อนระอุมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะความไม่ตรงฉิงของกัมพูชาไง นะครับ มันมีปัญหาตั้งแต่ที่ไม่เอากรรมการต่างชาติแล้วนะครับ คือยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้นว่าเออ ไม่มีเงินไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้กรรมการไม่มีที่พักให้กรรมการต่างชาติไม่มีรถรับส่งนะอยากมาตัดสินก็ต้องมาเองเบี้ยเลี้ยงไม่มีให้พูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงอยากเป็นเจ้าภาพ แต่อยากเป็นกรรมการเอง ก็หมายถึงโกงไงโกงทุกอย่าง ดูซีเกมปีนี้ดูยังไงก็ไม่มันทุกคนดูยังไงก็ไม่มัน เขมรไม่น่าเป็นเจ้าภาพผมพูดตรงๆนะครับไม่มีความพร้อมเลยนะครับ ลาวยังไม่ได้มีปัญหาขนาดนี้นะตอนที่ลาวเป็นเจ้าภาพไม่ได้มีมีปัญหาเหมือนเขมรขนาดนี้นะเขมรทำอะไรไม่เหมือนใครเลยนะ เออไม่เหมือนใครสักอย่าง นะครับ ทำเหมือนตัวเองฉลาดทำเหมือนตัวเองเก่งมีความพร้อมนะครับ อยากทำให้มันแปลกเก่งกว่าคนอื่นแต่สุดท้ายมันกลายเป็นปมด้อยให้กับตัวเองนะครับขายลิขสิทธิ์ก็ไม่มีใครซื้อ ไม่มีไม่ให้ดูคนอื่นเขาก็ไม่ดูนะครับ แล้วปากบอกว่าไทยไม่ซื้อไทยไม่เข้าร่วม ประเทศอื่นก็เข้าร่วม ประเทศอื่นก็เข้าร่วมนะครับไม่มีไทยเขมรก็อยู่ได้ อ่าพอไทยไม่ซื้อเป็นไงครับมาต่อรอง นะครับต่อรองให้ไทยซื้อ อ่าลดจากยี่สิบแปดล้านนะครับลดลงมาก็ไม่ซื้ออีกนะครับคนไทยเป็น เอาง่ายคือคนไทยเขาเป็นประชามติอยู่ในคนไทยทั่วประเทศอ่ะเขาไม่ดูซีเกมที่เขมรเขาก็ไม่เดือดร้อนนะครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับจะได้บ่พลาดคลิป คลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องครับ โอเคครับนอนหลับฝันดีพี่น้องทุกคนอย่าลืมนะครับผมสงกรานต์ปีนี้เที่ยวให้สนุกนะครับ เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับพี่น้องครับอย่าดื่มหลายนะครับเวลาขับรถนะครับโอเคครับสบายดีสวัสดีครับ